ครับ
หลังจากนั้นพอเข้าอากินออกจากอากินแล้วไม่ต้องละสมาธิปัญญานี่แบบเข้มมากละ ก็มาอธิษฐาน3หัวข้อตามที่ได้กล่าวไป
ครับ ครับ
หลังจากนั้นหน้า120ใช่ไหมคะ หนึ่งในบุพกิจทั้ง3อย่างนานาพัทธอวิโกปนะและสังฆปฏิมานะนะก็คืออธิษฐานเครื่องบริขารให้พ้นอันตราย กับการอธิษฐานเมื่อสงฆ์จะประชุมกันเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ต้องอธิษฐานก็ได้แต่สำหรับอัฏฐานะปริเฉทะก็คืออธิษฐานกำหนดพิจารณาตรวจดูชีวิตของท่านเนี่ยภายใน7วันถ้าอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยนะต้องทำ หมายถึงว่าถ้าพระอนาคามีหรือพระอรหันต์นั้นท่านอยู่ในเมืองมนุษย์นะ ท่านต้อง ทำข้อที่3นี้ คือข้อที่1ข้อที่2ไม่ต้องทำก็ได้ท่านหมายถึงอย่างนี้นะแต่ว่าปกติท่านจะทำทั้ง3ข้อเลยอย่างเงี้ยแต่ในรูปภูมิไม่ต้องทำบุพกิจเลยก็ได้ต้องแยกภูมินะแต่ถ้าจะทำบ้างก็ทำ
ครับ
แต่อัฏฐานะปริเฉทะอธิษฐานกำหนดเข้าทำบุพกิจทั้ง3อย่างเสร็จเรียบร้อยเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานก็เกิดขึ้น2ขณะจากนั้นจิตเจตสิกจิตตชรูปก็ดับลงเนี่ยฮะนิโรธะดับจิต ดับเจตสิก ดับจิตตชรูปคือรูปที่เกิดจากจิตดับ นี่เรียกว่านิโรธะก็คือดับ3อย่างนี้นะคะ คงมีแต่กรรมชรูปกรรมชรูปดับไม่ได้นะคะรูปที่เกิดจากกรรมนะดับไม่ได้
ครับครับ
กรรมชรูปและอุตุชรูปอาหารชรูปเหลืออีก3อย่าง เพราะปกติแล้วรูปร่างกายนี้เกิดจาก4สมุฏฐานใช่ไหมคะ เกิดจากกรรมจิตอุตุอาหารเป็นสมุฏฐาน แต่ตอนนี้ดับแค่จิตตชรูปรูปที่เกิดจากจิตเป็นอันว่านะคะหลังจากที่ท่านทำเรื่องแบบนี้แล้ว สำเร็จการเข้านิโรธสมาบัติทุกประการ บุคคลที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ก็คือพระนาคามีพระอรหันต์อย่างที่กล่าวไป
ครับ
ต้องได้ฌานสมาบัติ9แล้วก็ได้ตรงไหนในกามสุคติภูมิ7หมายถึงอยู่ในเมืองมนุษย์1เทวดา6รูปภูมิอีก15มาครบหมดเลยนะ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่เราอย่าไปคิดเองมันเป็นอจินไตย
ครับผม
นะ ว่าพรหมสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ด้วยหรือ ตราบใดที่ภูมินั้นมีพระอนาคามีและพระอรหันต์แล้วท่านได้ฌานสมาบัติ นะคะถ้าท่านได้ฌานสมาบัติระดับนี้แล้วเนี่ยนะท่านสามารถที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้นะเราต้องเว้นในส่วนของการที่อสัญญสัตตภูมิเนี่ยแน่นอนละเว้นโดยตลอดเลย อสัญนี้เราทราบอยู่แล้วว่ามีแต่รูปเนาะ ขณะที่กำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ เมื่อมีอันตรายเกิดขึ้น อันตรายต่างๆเหล่านั้น มิอาจทำลายชีวิตของบุคคลเหล่านี้ได้ และการที่อันตรายต่างๆ มิได้ทำลายชีวิตของบุคคลเหล่านี้ก็คือพระอนาคามีพระอรหันต์นะ เพราะด้วยอำนาจแห่งสมาธิวิปผาราฤทธิ์ สมาธิวิปผาราฤทธิ์คือ สมาธิที่แผ่ซึมซาบทั่วไปในร่างกายของบุคคลที่กำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่
อ๋อ
อันนี้ก็แบบว่าเป็นเรื่องที่ทำได้สำหรับผู้ที่มีคุณขนาดนี้นะ
ครับ
สมาธิอธิษฐานไม่ให้บริขารมีอันเป็นไปสามารถทำได้ สมาธิที่สามารถครอบครองป้องกันไม่ให้สิ่งใดทำร้ายได้เลย
ครับครับ
ที่ท่านยกตัวอย่างที่อาจารย์เคยอ่านเจอนะท่านบอกพระสารีบุตร พระสารีบุตรเข้านิโรธสมาบัติ แล้วก็มียักษ์สองตน นะ เหาะมา เหาะมา ไม่ใช่เหาะม้านะ เหาะมา
ห่อมา
<laughs> ไม่ใช่เหาะมาด้วย เหาะ
ลอยมาลอยมา
เหาะมา
อ๋อ
ลอยก็ได้อะ
ลอยลอยง่ายดีครับลอยลอยมา
เสียง แหบแห้งแล้ว เมื่อลอยมาแล้วสมมุติว่าพระสารีบุตรท่านนั่งอยู่ตรงเนี้ยเข้าสมาธิ แล้วมีสมาธิวิปผาราฤทธิ์เนี่ยป้องกันเอาไว้ละ คลุมทั้งล่างท่านเลย คลุมทั่วบริเวณตรงนั้น ยักษ์สองตนนั้นเหาะมา มาถึงตรงเนี้ย มันไม่มีอากาศ ช่วงที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีอากาศ <laughs> ยักษ์ก็ทำค่อยๆลงมา <laughs> ค่อยๆลงมา พอค่อยๆลงมาก็มาถึงดินปั๊บเนี่ย มียักษ์ตนหนึ่ง โกรธ โกรธมากเลย พอโกรธมากเนี่ย ยกกระบองขึ้นมา ฟาดพระสารีบุตร ฟาดเลยนะ
ครับ
พระสารีบุตรไม่รู้สึกอะไรเลย
ตายฉับพลัน
แต่ว่าในนั้นท่านบอกว่า
ว่าตายฉับพลัน
<laughs> แต่ภูเขาบริเวณ รอบทั้งหมด แตกละเอียด ท่านว่าอย่างเงี้ย
ฮะ
ความแรงของกระบอง
กระบอง
ที่ตี
แรง
แรงขนาดนี้ ทำให้ภูเขาอะค่ะแตกละเอียด
โอ้บาป สัตว์ตายเยอะ
<laughs> <laughs> ท่านไม่เป็นไร พอยักษ์ตนเนี้ย มีตนเดียวนะที่ฟาด แต่อีกตนหนึ่งไม่ทำมากันสอง ขอคุยกันมาเนาะ
ขนมกระดิ่งมาแล้ว
ขอคุยกันมาที่ยักษ์ตัวเนี้ยโกรธมาก ไม่ได้ชี้ใครนะชี้ตรงนี้ โกรธมาก <laughs> เมื่อโกรธแผ่นดินน่ะแยกออก ดึงเอายักษ์ตนเนี้ยลงไป
ทันตา
ทันตาเลย นะก็เรียกธรณีสูบ แผ่นดินแยกเลยนะ
อีกตนหนึ่งนะครับ
คะ
ได้พูดถึงไหมฮะ
ไม่ได้พูด
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่
ตนหนึ่งนะกรี๊ดอยู่กรี๊ดกรี๊ด
เขาไม่ทำ
โอ้ยร้องกรี๊ดด้วยเหรอ
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
นะ ยักษ์ร้องกรี๊ดด้วย นะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่าสมาธิวิปผาราฤทธิ์ ครอบคลุมท่านอยู่ อันนี้ก็คือในส่วนของนิโรธสมาบัติอันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะถ้าเกิดว่า เรายังแบบรู้สึกสับสนเล็ก
ต้องเยอะอาจารย์เยอะ
ๆเราก็เปิดไปในส่วนของรูปแบบวิถีจิตนะ ที่อยู่ในหน้า107อ่ะเห็นไหม พอดูหน้า107เสร็จก็มาดูคำอธิบายใช่ไหมคะ
118
ใช่แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจอะไรได้ ก็เป็นอันว่า จบ เอวังก็มีด้วยประการชนิดในส่วนของอัปปนาชวนะมโนทวารวิถีมีทั้งหมด7วิถีคืออะไรบ้างนะคะเปิดทวนกันหน่อยเร็ว อาทิกัมมิกฌานวิถี ฌานสมา ปัจชนะวิถี และอะไรอีก
ปาทกฌานวิถี
อ้าวหน้าไหนเอ่ยเพื่อนยังหาไม่เจอ105เอาพร้อมกันนะ105ก่อน หาให้เจอก่อน
เชิญครับ
อัปปนาชวนะมโนทวารวิถี7วิถีคือ
อาทิกัมมิกฌานวิถี2ฌานสมาบัติวิถี3ปาทกฌานวิถี4อภิญญาวิถี5มรรควิถี6ผลสมาบัติวิถี7นิโรธสมาบัติวิถี
จำให้ได้นะ
ครับ
อันเนี้ยเพราะอะไรถึงต้องจำ เพราะว่า
ถ้าไม่จำจะลืมเนาะ
ต้องจำ คราวต่อไปเราจะต้องเรียนเรื่องของปริวารวิถีนะคะอยู่หน้า120นะ ปริวารวิถีก่อนกลับจำแนกกันหน่อยนะคะขอจำแนกหน่อยนึงนิโรธสมาบัตินะคะหน้า118หน้า118จำแนกกันหน่อยค่ะแต่ว่าในส่วนของว่าโดย อารมณ์เนี่ยยังไงเราก็ต้องไปเปิดในปาฐกฌานนะ เราไปเปิดปาฐกฌานเอาไว้ก่อน นะเปิดปาฐกฌานไว้ด้วยในส่วนของการจำแนก เพราะว่าเวลาว่าโดยอารมณ์ปาฐกฌานอยู่หน้า111
112
111ค่ะปาฐกฌาน ว่าโดยอารมณ์หน้า112เนาะ โอเคถ้ามาถึงตรงนี้ปั๊บว่าโดยอารมณ์ต้องพลิกมาหน้า112ทันที ทันหรือยังคะมีใครยังเปิดไม่ทัน ตอนนี้เปิดหน้า118นิโรธสมาปัตติวิถีเป็นการจำแนกบุคคลเป็นต้นนะคะ พร้อมนะคะ อ้าวพร้อมกันค่ะเชิญค่ะนิโรธสมาปัตติวิถี ว่าโดยบุคคลเกิดขึ้นแก่บุคคล
สองจำพวก
คือพระอนาคามีบุคคลและพระอรหันตบุคคลที่ได้ฌานสมาบัติ8หรือ9ว่าโดยภูมิเกิดได้ใน22ภูมิคือ กามสุคติภูมิ7และรูปภูมิ15เว้นอสัญญาสัตตภูมิว่าโดยองค์ธรรมปรมัตถ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังได้แก่ติเหตุกะปัญจโวการภวังคจิต9ส่วนวิถีจิตเหล่านั้นได้แก่มโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลญาณสัมปยุตอุเบกขา2มหากริยาญาณสัมปยุตอุเบกขา2เนวสัญญานาสัญญายตนะกุศลจิตหนึ่ง
กิริยา
จิตหนึ่งอนาคามิผลจิตหนึ่งและอรหัตตผลจิตหนึ่งตามสมควรแก่บุคคล ว่าโดยอารมณ์
ภวังค์แรกและภวังค์หลัง
ที่เป็นติเหตุกะกามภวังคจิตสี่มีอารมณ์หกที่เรียกว่า
กามอารมณ์
กรรมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์ที่ได้รับมาจากชาทวาริกามรณาสันนาชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์ที่เป็นรูปภวังคจิตห้า มีบัญญัติกรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยกรรมฐาน26คือกสิณบัญญัติ10อสุภาบัญญัติ10โกฏฐาสะบัญญัติ1อานาปานะบัญญัติ1หรือสัตวะบัญญัติ4ที่ได้รับมาจากมโนทวาริกะมรณาสันนาชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์สำหรับ
วิถีจิตทั้งหมด
ที่อยู่ในวิถีนี้มโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลญาณสัมปยุตอุเบกขาสองมหากริยาญาณสัมปยุตอุเบกขาสองเนวสัญญานาสัญญายตนะกุศลจิตหนึ่งและกริยาจิตหนึ่งมีมหคตาปฏิภาคนิมิตของอากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ส่วนอนาคามิผลจิตหนึ่งและอรหัตตผลจิตหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะออกจากนิโรธสมาบัติแล้วนั้นมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ พอนะเนี่ยสิ่งตรงเนี้ยที่เราท่องเนี่ยเราจะรู้ว่า เราได้ยินมาเยอะไงนานแล้วด้วยว่า เข้านิโรธกันที่นั่นที่นี่อย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบมีความรู้เพิ่มเนาะเอาละวันนี้พอแล้วนะคราวหน้ามาดูปริวารวิถีกันนะคะเดี๋ยวบูชาคุณของพระรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุอภยาปัชชาโหนตุอนีคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุอิทังเมปุญญังปุพพการีนันจะเวรีนันจะอาราคาเทวานันจะสัทธัมมาโชติกาธัมมาจริยัสสะจะญาณโสภนัสสะจะตุลธรรมัสสะจะอาจาริยัสสะญาตกานันจะทุกขปตานันจะโหตุนิพพานัสสะจะปัจจโยโหตุอนาคเตกาเล
อาจา ยังนะมามะโคตีท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบลา
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะท่านทั้งหลาย จงพ้นจากความทุกข์และมีความสุขเถิด
สาธุโคตีกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุให้กลับบ้านโดยสะดวกปลอดภัยทุกท่านนะคะ อนุโมทนาทุกท่านค่ะ